28 กรกฎาคมมาบรรจบ ราชน้อมนบพระภูมินทร์ปิ่นเกษา จากภาคเหนือจรดใต้ทะไคลคลา พระบุญญาวชิรเกล้าปกเผ่าไทย 70 พระพรรษามาบรรจบ ขอน้อมนบ บรมฉัตร นิรัตติใส อบจ.ตรังจึงพร้อมน้อมกายใจ ถวายไท้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายบุญเล้งโลดสถาพรพิพิธ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ รวมทั้งเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง